อะไรวะอะไร เราไม่กลัว
ไม่กลัวแน่แล้ว
ใช่
สัตว์ประหลาดเจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อ ทำอะไร
ชื่ออะไร
เซมากุเตะ
เดี๋ยวเซมากุเตะแน่
เซมากุเตะไม่หวั่นหวั่นเข้ามาเลยเข้ามาเลยเจ้ามนุษย์ประหลาดชัดชัดชัดเกเรกันชัดชัดชัด
มาเลยมา นี่นะชาชาชา
ชัดไปโอ้ยทางไหนวะ
โอ้ไปไหนทางนี้อยู่ทางนี้โอ้โหเอาก็ไม่มีแรง
ทางไหน
ทำอะไรมา
จะเตะแต่กำลังอ้อยนี่นะหารู้ไหมนี่คือลวดลายของเรา เสร็จข้าแล้วนั่งทับ
ไปลุกขึ้นสิเว้ยเฮ้ย ลุกขึ้น
ลุกขึ้นในงอแล้วลุกขึ้นในงอแล้วสบายสบายสบายกระแทกกระทันกระทันกระแทก
อ๋อ นี่นะกระแทกกระสีมันเลย โอ้ไอ้บ้าจี้
ซื้อผีกูต้องพอไงเล่า
ไอ้บ้าจี้มา
พ่อเข้ามา เข้ามา
เข้ามา
เข้ามาสิ
เซมากูเตะเหรอ
เสมากุเต
เอาละมึงไม่เซกูก็ถีบก่อน